สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกน้อยอากาศแห้งแล้งมะเขือเปราะของเราก็เกิดเพลี้ยและแมลงต่างๆเข้ามารบกวนได้ง่ายค่ะ เมื่อแมลงรบกวน ก็ทำให้มะเขือเปราะของเราออกดอกน้อยและลูกก็จะน้อยตามไปด้วยค่ะส่วนที่ใต้ต้นก็เต็มไปด้วยกิ่งก้านที่เยอะมากค่ะเป็นแหล่งสะสมของแมลงเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเปลือกไข่เราควรที่จะนำไปคั่วซะก่อนค่ะเพื่อให้เกิดการเผาไหม้เขาก็จะมีฤทธิ์ป้องกันแมลงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เราก็จะมาตำให้ละเอียดเลยค่ะเวลาที่เรานำไปโรยที่โคนต้นเขาก็จะ เอาธาตุอาหารในเปลือกไข่นั้นออกมาให้หมดค่ะ แล้วเราก็มาทำสูตรป้องกันกำจัดเพลี้ยและแมลงต่างๆเลยค่ะ นอกจากเราจะมีเปลือกไข่บดแล้วเราก็ยังมีขี้เถ้าเราใส่ไปสองทัพพีค่ะ ขี้เถ้าก็จะช่วยกำจัดตัวอ่อนของเพลี้ยต่างๆค่ะ และมีถ่านบดก็จะช่วยอุ้มน้ำป้องกันการเกิดของวัชพืช และเกลือก็จะช่วยให้ต้นแข็งแรงและผงชูรสอย่างละหนึ่งช้อนชา ผงชูรสก็จะช่วยเร่งดอก เร่งผล และเร่งรากค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดการที่โคนต้นเลยค่ะ กิ่งที่เยอะเกินไปเราก็จะตัดออกค่ะ มีลูกแก่ๆเราก็สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ได้ค่ะ การปลูกมะเขือนั้นเราปลูกแค่ครั้งเดียวเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกหลายรุ่นเลยค่ะ เราก็จะตัดแต่งให้โล่งและโปร่งค่ะ เพื่อให้แดดส่องถึงลำต้น เมื่อแดดส่องถึงเพลี้ยและแมลงก็จะน้อยลงค่ะ เวลาที่เราฉีดสมุนไพรลงไปก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ เราตัดแต่งไปก็เริ่มโล่งแล้วค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งที่โคนเขาเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดใบที่เสียๆใบที่หนอนกินทิ้งให้หมดเลยค่ะ เอาไว้ก็เป็นการถ่วงต้นเขาด้วยค่ะ เมื่อเราตัดแต่งไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการแตกขึ้นมาใหม่พร้อมกับดอกและลูกค่ะ แล้วเราก็นำสูตรป้องกันแมลงมาโรยรอบๆโคนต้นมะเขือของเราเลยค่ะ สูตรนี้นอกจากช่วยป้องกันแมลงแล้วก็ยังช่วยเร่งให้มีการออกดอกและติดผลดี ทำให้ผลนั้นดกยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เราจะรดน้ำเหมือนเวลาที่ฝนตกมาเลยค่ะ เพราะมะเขือเขาจะชอบน้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะ และน้ำก็สามารถช่วยไล่แมลงต่างๆที่เกาะอยู่ที่ใบอีกได้ด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆ นอกจากจะช่วยป้องกันแมลงแล้วก็ยังทำให้มะเขือของเราดก เราก็จะมีมะเขือที่ปลอดสารกินตลอดปีเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ